ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 11 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 4 และข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพระเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ข้าพระเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำ และรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดๆ ข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้อง และความอดอยาก ความสมบูรณ์พูนสุข และความขัดสน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 102 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่พระองค์ยังคงเดิมและปีเดือนของพระองค์ไม่สิ้นสุด อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงชื่นชมยินดีในเราทุกเวลา ลูกเอ๋ย ไม่ว่าชีวิตจะเป็นเช่นไร เจ้าสามารถมีความชื่นชมยินดีอยู่ในความรักของเราได้เสมอ นี่คือเคล็ดลับสู่ชีวิตที่เป็นสุขในทุกกรณี ผู้คนมากมาย เฝ้าฝันถึงวันที่พวกเขาจะมีความสุข วันที่ ไร้ภาระหนี้สิน วันที่ลูกๆจะไม่สร้างปัญหา วันที่จะมีเวลาพักผ่อน แต่ในระหว่างที่พวกเขาเฝ้าฝันกลางวันถึงสิ่งเหล่านี้ พวกเขาก็ได้ปล่อยให้เวลาอันมีค่าหลุดลอยไปทีละนิด ราวกับน้ำมันหอมราคาแพงที่ค่อยๆ หกซึมออกจากขวด อย่างน่าเสียดาย การใช้เวลาไปกับการฝันถึงความสุขในอนาคต ไม่อาจช่วยเติมช่องว่างในจิตใจของเจ้าได้ เพราะความฝันไม่ใช่ความจริง ลูกเอ๋ย แม้เจ้าจะมองไม่เห็นเรา แต่เราเป็นความจริงเสียยิ่งกว่าโลกที่เจ้ามองเห็น เป็นความจริงนิรันดร์ ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จงมอบเวลาของเจ้าให้แก่เรา แล้วเราจะเติมเต็มช่วงเวลาเหล่านั้นด้วยความยินดี เวลานี้คือเวลาที่เจ้าจะเข้ามา ชื่นชมยินดีอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ไหลลงมา ลงมาในทั่วแผ่นดิน ไหลลงมา ลงมาเพื่อการฟื้นฟู ไหลลงมา ลงมาเพื่อการรักษา หัวใจ ขอเทลงมา ความรักเมตตาพระองค์ ขอเทลงมา ความรักเมตตาพระองค์